เราจะไปวิ่งกันนะคะวันนี้นะคะ ไป มา ไป เดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึง รอแป๊บ เดี๋ยวใจเย็นๆ อ่ะ เชิญไปเลย ไป ไป ไปลูก ไป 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 มา แล่นแล้ว พาแล่นไป เร็ว ไปแล่นออกก่อน ไป ไปวิ่ง วิ่ง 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 เร็ว เฮง น้ำบ่ทันอาบ สกปรกคัก มา อันนี้เพื่อนหนูนะ หมู่เฮงๆ เนี่ย อ่ะ ไป ไปแล่นนำกัน ไป ขา กัดขา กัดขา มาเร็ว ไป ไปแล่นไป มารวย ชึบ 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 เด็กๆ มาเลย มาเลยครับ ไปลูกไป แล่น เอา พอไปอีก มารวย รวย มาลูก มา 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 มารวย มาพี่ รวย เฮง เฮง มา เร็ว มาเร็ว เฮง รวย มาวิ่งชมบรรยากาศ แหม บรรยากาศดีนะ ไป ไป แล่น มา บ่พามาอีกเด้อบัด เร็ว เฮงเฮง อันนี้เพื่อน มูอ่ะมามู มูเฮงเฮงเอาเหรอ เฮงเฮงไปใส่หืม เฮงแลนกลับบ้านบ่ หนูมามามา ออกมาเลย มารวยมา มาเร็วเด้อไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อนแล้ว มาเร็ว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  ไปเหี่ยวไปนำทางตลอดเลยเดี๋ยวจำทางบ่ได้เนาะไปแล่นออกไปก่อนลูกไป มา เร็วๆ นี่ค่ะ <laughs> หึงมากค่ะอาจจะเลิกงาน หลงไหมเนี่ย มาเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว มา จากนั้นกลับไปแล้วล่ะ เหลือเรานะ ไป อุ้ย อุ้ย ไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว แล่นเอาก้อนเลยเอาก้อน อุ้ย เฮ้ อีกแล้วเหี่ยวอีกแล้วเหี่ยวตลอดทางเลย ไปสำรวจ มารวย ยังอีก พาแวตลอดทางเลย ยังอะลูก ไป มาเร็วมา ด้วย ว้า เอาแล้วไปไหม เธอกล้าพอไหม มา ลบ ไปไล่น้อง ไป ไป ต่อหนูไปวิ่งต่อ มา มาเร็ว มา ด้วย มารวยครับ ไปแล้วนะ เร็ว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  ฮึบฮึบ ว้าวเราจะมาเจอทุ่งนานะฮะนี่เป็นสถานที่วิ่งของเรา ที่เราจะมาวิ่งทุกวันนะครับ อยากให้ชมบรรยากาศดีๆนะครับ ไปเลยครับ เพื่อนหนูก็เยอะมากเลยนะเฮงๆ เอ้ยไม่ใช่เฮงๆมารวยนะครับ มารวย เร็ว ฮ่าไป ฉี่ตลอดทางเพราะว่าเขาจะได้ จำทางใดนะครับ จำดมกินเงียวอย่าของกลับบ้าน ไป มารวยเนี่ย มารวยเนี่ยจะเป็นหมา เป็นลูกของเป๊ปซี่ ลูกของเป๊ปซี่ ซึ่งแบบว่าเป็นหมาที่แบบฮู้จักความไหมครับ นางก็สิแบบว่า เวลากินข้าวหยังนางสิบ่มากวนคือหมู่ เห็นหมู่ เห็นปะ ส่องเบิ่งเขา อะไรอะ เพื่อน กล้าไปหาเขาบ่ เอา เอา เขาย้าน เขาย้านเฮงๆ มาแล้วครับ ไม่ ถ้าลงไปตรงนั้นมันจะเป็นธง มา มา หนูมาทางนี้ กลางนะครับ ไปนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หอยวิ่งแค่ 15 นาทีนะฮะ ฉี่อีกแล้วฮะ มา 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 ในบรรยากาศนะครับ ไปเลยครับ เจอเพื่อนนะฮะ มาเร็ว